สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการทดสอบแล้ว ไม่น่าพอใจนะครับ ได้ไฟน้อยเกินไป คราวนี้ก็จะมาปรับปรุงนะครับ โดยการพันลวดใหม่แล้วก็ใส่แม่เหล็กเข้าไปเพิ่มนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ใช้เวลารื้อนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็จะได้โครงนะครับ โครงแล้วก็ พลาสติกนะครับ เอาไว้ นี่นะฮะ เอาไว้สอด สอดหลังจากที่พันลวดเสร็จแล้วนะครับ ไม่ให้ลวดมันคลายตัวออกมานะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นการพันลวดเข้าไปใหม่นะครับสำหรับในการพันนะครับ ผมก็จะใช้ ลวดที่ผมมีอยู่นะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับตัวนี้ จะพันพร้อมกันทีเดียวห้าเส้นนะครับ ก็ ซื้อมาเป็นขวดใหญ่แล้วก็แบ่งมาเป็นขวดเล็กนะครับ นี่นะครับ พันพร้อมกันทีเดียวห้าเส้น เพราะว่าถ้าเกิดใช้ เส้นเดียวเลย มันก็ จะได้แค่โวลต์ไม่ได้แอมป์นะครับ ก็จะจะได้ไดนาโมที่เป็น รอบต่ำมาก ได้แต่โวลต์แต่ไม่ได้แอมป์ ก็เลย พันทีเดียวห้าเส้น ที่จริง จะแบ่งเป็นหกเจ็ดเส้นก็ได้ แต่ว่า มีห้า ห้าชุดก็ห้าชุดก่อน สำหรับท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอ ไม่จำเป็นต้องใช้ลวดขนาดเดียวกันกับผมก็ได้นะครับ อาจจะใช้เบอร์อื่นก็ได้พัน นะครับ ที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีอยู่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากจะซื้อเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ร่องแรกพันเสร็จแล้วนะครับร่องแรกผ่านไปนะครับ ตัวนี้พันได้ สามสิบสองรอบนะครับ พันทั้งหมด สิบสอง สิบสองขด นะครับ ให้พอดีกับ ร่องของแม่เหล็กที่ กึ่งไว้นะครับ คือสิบสองแถวเหมือนกันตัวนั้น ตัวนี้วนขวานะครับ เนี่ยฮะ ขดต่อไปก็ต้องวนซ้ายนะครับ อันนี้วนขวา วนซ้าย ตัวต่อไปก็วนขวาไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้สิบสองขด นะครับ เวลาพันต้องหาอะไรหนุนไว้นะครับ ตัวนี้ สังเกตดูนะครับ จะมีร่องว่าง อันนี้ไว้สำหรับพันลวดอีกชุดหนึ่งเป็นลวดเฟสที่สอง ถ้าเกิดไม่หนุนไว้นะครับ ลวดมันจะชิดกับ ตัวนี้ มันจะชิดเกินไปทำให้ เวลาเราจะพัน ลวดเฟสที่สองหรือชุดที่สองมันจะลำบาก พันไม่ได้นะครับ ต้องหาอะไรหนุนไว้ เวลา ยกตัวนี้ออกก็จะทำการกดลงไป ร่องตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ ชุดแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ต้นกับปลายเอาไปใช้งานนะครับ ทั้งหมดสิบสองขด ส่วนตัวนี้มันเป็น ลวดมันไม่พอนะครับ ก็ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะทำการต่อบัดกรี ทีนี้ก็จะมาทำ พันลวดชุดที่สองเฟสที่สองครับ จากตรงนี้ มันมีอยู่ มีอยู่ ให้พันอยู่ได้อยู่ประมาณอีกหกขดนะครับหกขด สำหรับชุดที่สอง ทีนี้ เมื่อพิจารณาแม่เหล็กแล้วนะครับผมจะได้สามารถพัน ไปในทิศทางเดียวกันนะครับทิศทางเดียวกันทั้งหมดหกขด พันเป้าหมายคือที่หกสิบสี่รอบนะครับ เพราะว่า รอบรวมทั้งหมดมันจะได้ใกล้เคียงกับ สิบสองขดตัวนี้นะครับคือที่ประมาณสามร้อยแปดสิบสี่รอบ เป็น ลวดชุดละสามร้อยแปดสิบสี่รอบทั้งหมดนะครับ โวลต์มันจะได้ไม่ต่างกันเยอะ โวลต์จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการพันลวดทั้งสองชุดนะครับ นี่ครับ ชุดที่สองมีอยู่หกขด ชุดแรกมีอยู่สิบสองขด ปลายทั้งสองชุดนะครับมาช็อตรวมกัน พูดผิดนะครับต้นทั้งสองชุดมาช็อตรวมกัน แล้วก็นำปลายทั้งสองชุด ไปใช้งาน ชุดที่สองนี่ผมใช้ลวด สองเส้นพันพร้อมกันนะครับเพราะว่า มันเหลือเหลือช่องให้พันแค่หก หกชุดก็เลย ใช้หกเส้นเอ้ยใช้สองเส้นเพื่อที่จะ เอ่อรอบในการพันรวมเนี่ยจะได้เท่ากันกับ ชุดแรกคือชุดสิบสองขดนะครับยอดรวมก็ อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบสี่รอบนะครับสามร้อยแปดสิบสี่รอบมันจะได้เท่ากันนะครับ สำหรับต้นนี้ผมก็จะ ช็อตลมการเสร็จผมก็จะต่อไปข้างนอกนะครับเผื่อเผื่อได้ใช้งาน นะครับแล้วก็ปลาย ปลายสองชุดก็จะต่อไปข้างนอกผ่านช่องนี้เพื่อไปใช้งานเหมือนกัน ต้นนี้ต้นนี้เผื่อ เผื่อเอาไปใช้งานกรณีที่เราต้องการ ต้องการเอ่อ เวฟเวฟคลื่นนะครับที่ ที่ยังไงอ่ะที่ ที่เพียว เพียวเหมือนกับไปเพียวไซของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของไฟหลวงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ใช้แค่ปลาย ใช้แค่ปลายมันจะเป็น เป็นเวฟลูกคลื่นสองลูกนะครับ มันไม่ซ้อนกันพอดี มันไม่เหมือนชุดใครชุดมันนะครับ จะมีเวฟขึ้นแค่ชุดเดียว นะครับ ประกอบเสร็จสรรพต่อไปก็เป็นการทดสอบนะครับ นะ ด้วยการหมุนที่ประมาณห้าร้อยรอบนะครับตัวนี้ห้าร้อยไม่เกินหกร้อยรอบนะครับ จากเดิมตัวเดียวกันนะครับหมุนลักษณะเดียวกันความเร็วเท่ากันได้ที่สามสิบโวลต์ แต่พอทำการ ใส่แม่เหล็กเข้าไปเพิ่มแล้วก็พันลวดใหม่นะครับก็ได้ โวลต์เพิ่มขึ้น นะครับ สรุปสรุป วันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ท่านใดที่ สนใจในเรื่องพลังงานการทำ มอเตอร์หรือว่าการ เอามอเตอร์เก่ามาทำเป็นมอเตอร์ปั่นไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นคงจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ หาก วางแม่เหล็กไม่ถูกต้องหรือว่าพันลวดไม่ถูกต้องนะครับ จะไม่มีไฟ เกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างจะเป็นศูนย์ โวลต์ก็ศูนย์ไฟก็ไม่มี อันนั้นต้องทำการแก้ไข หรือว่ากลับไปทำความเข้าใจใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ